สวัสดีนะจ๊ะ Tutaphafan ค่ะ พ้อกันอีกแล้ว พ้อกันอีกแล้ว มื้อนี้พาเด้อ เอา นี่ก็พานั่งตากแดดบ่คะนี่ นั่งตากแดดอันอยู่หลังสวน ตอนบ่ายๆ เนาะจ้ะเนาะ ห่าน แดดพันเหี่ยอะไรแน่ วันนี้ก็นั่งตากแดดและตากลม และนั่งรอแดดแม่นบ่ ก็รอแดดกันนี่บ่ค่ะ ดื่มอันนี้ไปนำค่ะ ลมเริ่มมาละ ลมมาแดดมา มื้อนี้เอื้อยก็บ่ได้เฮ็ดแต่เยอะหรอกค่ะ เพราะว่าเอื้อยนั่งท่าเวลาเอื้อยน่ะไปหาหมู่เอื้อยจักหน่อย ก็เลยฆ่าเวลาก็คุยกันไปนำเนาะค่ะเนาะ น่ะไปเฮ็ดอย่างอื่นพัน เฮ็ดแล้วมันถิ่มไว้สินี่นะ ก็เลยคุยกับพ่อแม่พี่น้องไปซะก่อนจักหน่อย น่ะเฮ็ดสวนมันก็ไหลอยู่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันเวลาน้อยสินี่นะ ก็มีเฮ็ดสวนมันต้องใช้เวลาเป็น 3-4 ชั่วโมงเนาะค่ะเนาะ คันได้จับเสื้อถุงมือ พรวนดิน ตัดต้นไม้ แต่งกิ่งแล้วมันมาพันใช้เวลาเหิง เอื้อยก็เลยบ่ทำ ผ้าเอื้อยก็พับมื้อวานนี่ เอื้อยซักมื้อเช้านี้อีก ผ้าปูที่นอนใหม่เอื้อยซัก ก็แห้งแล้วพันก็เอื้อยก็ตาก อันเอื้อยใส่เครื่องปั่น แต่ว่าเอื้อยก็มาผึ่งอีกทีสิ ว่าเอื้อยกลับมาแต่อันไปกินกาแฟเฮือนหมู่แล้วเอื้อยจั่งนะอันไปพับพันเสื้ออันตู้ ก็เท่านี้บ่ค่ะ อาหารเอื้อยก็เต็มตู้นึง บ่มีเติม บ่ได้ซื้อเติมมื้อนี้ มื้อนี้กับมื้ออื่นก็บ่ได้ซื้อดอก เพราะว่ามัน 3 มื้อพุ้นจั่งได้ซื้อ เอื้อยว่า เพราะอาหารเอื้อยเยอะอยู่ ผักเผือกเอื้อยก็เต็มหมด อีกตู้เย็นนึงอะ